สวัสดีครับ พบกับ EP ที่ 6 นะครับ EP นี้ก็เป็นการอัปเดตในจริงๆมันอัปเดตตั้งแต่ 2-3 อาทิตย์ก่อนแล้วฮะในเรื่องของการเขาเรียกผมใช้คำว่า craft นะฮะ craft ก็คือการทำอาวุธที่ทำให้ damage ที่ทำกับผู้เล่นนะฮะหรือว่า ฝ่ายตรงข้ามนะครับ เฉพาะผู้เล่นนะฮะแรงขึ้น ของประเภทนี้เนี่ยที่เรา craft เนี่ยจะแรงเฉพาะผู้เล่นจะไม่มีผลต่อ monster หรือว่ามีผลต่อบอสนะฮะซึ่ง การ craft อาวุธแบบนี้เนี่ยก็จะเหมาะสำหรับการใช้วอลผาแดงหรือว่ากัวต่อนะฮะ ก็โอเค เดี๋ยวเริ่มเลยนะครับว่าอาวุธ craft คืออะไร นี่ฮะไปที่โรงหลอม อาวุธ craft นี่ครับผมใช้คำว่าเป็นจริงๆมันก็คืออาวุธ PVP นั่นแหละฮะเรียกง่ายๆอาวุธ PVP คือเป็นอาวุธที่เอาไว้ต่อสู้ระหว่างผู้เล่นกับผู้เล่นนะฮะเพราะฉะนั้นวิธีทำเนี่ยมันก็จะใช้ของมา craft อย่างเช่นผมจะไปที่ทวนนะฮะ ส่วนใหญ่นี่ฮะ ก็จะเป็นสมมติเป็นทวนกรณีที่เป็นทวน105ครับ แต่จำกัดการใส่อยู่ที่ผู้เล่นต้องเลเวล100ฮะมันก็จะออกมาเป็นทวนประเภท เฉพาะพิเศษเฉพาะพิเศษยังไงครับมันจะมีคุณสมบัติพิเศษก็คือว่า เนี่ยครับมันจะเขียนด้านล่างท้ายสุดก็คือว่าโจมตีผู้เล่น damage พิฆาตเพิ่ม 15% มันก็จะทำให้ ปกติเนี่ยเวลาเราทำ damage กับฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไปเท่าไหร่ก็จะบวกอีกประมาณ 15% นะฮะคิดง่ายๆแต่ damage ATK ของทวนประเภททวน craft เนี่ยจะไม่ค่อย แรงเท่ากับ damage ของทวนปกติสังเกตดูฮะทวนตรงนี้เนี่ย damage ATK เริ่มต้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ106 top ก็117เวลา craft ออกมาเนี่ยมันจะเป็นออกมาเป็นอาวุธสีขาวนะฮะเพราะนั้น เราเพื่อนๆก็ต้องหาหินมาหลอมอีกทีนึงหรือว่าต้อง craft 2เล่มเพื่อมาหลอมเนี่ยฮะซึ่ง การใช้ วัสดุในการหลอมเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกันถ้ากรณีที่เราจะใช้หินขาวนะฮะมาหลอมหรือว่าจะใช้ของ2สิ่งก็คืออาวุธประเภทเดียวกันเนี่ยมาหลอมมาเขาเรียกว่าหลอมซ้ำฮะให้ค่าของ damage ของ ATK มันเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยฮะ มันถามว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันดีไหมเขาบอกว่าเขาเรียกว่ามัน ค่าเขาเรียกว่าค่าใช้จ่ายในการหลอมสูงอย่างเงี้ยแต่ถ้าเทียบกับ damage ที่ให้กลับมาเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเนี่ยครับเพราะว่ามันบวกตั้ง 15% นี่ฮะแล้วถามว่าวัสดุใช้อะไรบ้างเนี่ยฮะ อันแรกก็จะเป็นหิน Verfon Element นะฮะหินนี้ก็หาได้จากการนี่ฮะแยกชิ้นส่วน เราก็ต้องไปซื้อเนี่ยฮะ ไอตัว วัสดุสำหรับแยกส่วนเนี่ยที่ตลาด ซื้อมาเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าค่อนข้างหายาก แต่ถ้าผู้เล่นคิดว่า เสียเวลา ในร้านมีขายฮะชิ้นละประมาณ 12 ทองจนถึง 20 ทอง ก็ถ้าของประเภท105เนี่ยก็จะใช้อยู่ประมาณ 60 ก้อนเงี้ยฮะ แต่ถ้าเราคิดว่าค่อยๆทำเนี่ยก็ เนี่ยฮะเอาของที่มีอยู่ ในตัวฮะพวกที่เป็นอาวุธนะฮะ มาหลอมเนี่ยฮะ ซึ่งถ้าถามว่า เปอร์เซ็นต์การได้ของเนี่ยเยอะไหมเปอร์เซ็นต์การได้ไอตัวหินสีทองเนี่ยเยอะไหมก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะ ยากพอสมควรครับผมเคยลองหลอมวันหนึ่งเนี่ย จากการกวาดดันนะฮะเอามาหลอมเนี่ยผมคิดว่าวันหนึ่งก้อนสองก้อนก็ค่อนข้างยากแล้วฮะแต่ถ้าผู้เล่นเพื่อนๆใจร้อนหน่อยก็ในร้านครับไวกว่า แต่ถ้าค่อยๆชิวๆก็ค่อยๆทำไปฮะวันละ1ก้อน2ก้อนเนี่ยฮะ โอเค ต่อไปก็จะเป็นไอตัวนี้ฮะ หิน2ก้อนนี้เนี่ย จะมี drop อยู่ที่บึงนะฮะที่มันเปิดเมื่อ2สัปดาห์ก่อนนะฮะบึงเนี่ยก็จะมีของ2สิ่งนี้ drop ในบอสด้วยอย่างเงี้ยฮะ การใช้ของ2สิ่งเนี่ย มารวมกันกับของสีทองเนี่ย ก็จะออกมาเป็น เนี่ยฮะอาวุธที่เราต้องการก็คืออาวุธ PVP อย่างเงี้ยฮะอันนี้คือวัสดุแล้วก็วิธีการ แต่ถามว่าเอาแล้วออกมาเนี่ย damage มันแรงจริงไหม ผมได้ทำการ test นี่ฮะ อันนี้ข้ามมาเลยนะฮะกรณีที่ผู้เล่น craft มาแล้วแล้วก็ตีสำเร็จนะฮะ โอเค อันนี้จะเป็นตัวที่ผมไว้ทดสอบนะฮะ ทวน อันนี้เป็น damage ของทวน 15 อันนี้ผมจะเทียบกับ skill ที่มันเป็น skill มังกรตกนะครับ damage จะอยู่ที่ 9,024 ATK ของทวน เดี๋ยวผม buff ก่อน ATK ของทวน 15 จะอยู่ที่ 925 นะครับ มังกรตกใส่ก็จะอยู่ราวๆ 9,800 เงี้ยฮะ แต่กรณีที่ ผมเปลี่ยนเป็นทวน PVP แต่พอดีว่าอันนี้มัน เป็น 14 นะฮะ ATK ก็จะอยู่ประมาณ 915 นะฮะ จะน้อยกว่าเมื่อกี้ไปประมาณ 20 ประมาณ 10 ATK นะฮะ damage ที่ได้ก็จะ เนี่ยฮะ ก็จะออกเป็น 11,000 เงี้ยฮะซึ่ง ค่อนข้างเยอะฮะสำหรับ 9,800 แล้วโดดขึ้นมาประมาณ 11,000 ต่อฮิตเนี่ยก็ราวๆพันกว่า มันเหมาะสำหรับการใช้ war แล้วก็การใช้ เล่นผาแดงค่อนข้างเยอะนะฮะสำหรับผู้เล่นที่มี skill ที่เป็น skill hit แรงๆเนี่ยฮะก็เปอร์เซ็นต์ที่ออกมามันก็จะสูงตามเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้น ผมคิดว่า กรณีที่ผู้เล่นที่ชอบในเรื่องของการเล่น war เล่นผาแดงนะทวนประเภทนี้หรือว่าของ เนี่ยฮะ ของ PVP ประเภทนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ ทำ damage ได้ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรนะฮะเพราะว่า ถ้าที่ผมดูในของไต้หวันเนี่ยถ้าทำคลาส105แล้วเนี่ยมันจะโดดไปอีกทีก็นู่นนะฮะ100ถ้าไม่ผิดนะฮะ150ก็ถ้าทำตอนนี้ก็ถือว่าใช้ได้ค่อนข้างยาวพอสมควรเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าผู้เล่น มีเวลาในเรื่องของการล่าบอส การใช้ของที่เอามาหลอมแล้วได้หินทองแล้วค่อยๆสะสมแล้วก็นำมาตีเพื่อให้ได้ เขาเรียกว่าอาวุธ PVP ที่ damage แรงๆเนี่ยฮะก็จะทำให้การ war การผาแดงของเราเนี่ยสามารถทำ damage กับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามได้ค่อนข้างดีเงี้ยฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของอาวุธนะฮะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำในเรื่องของ ชุดนะครับว่ากรณีที่ชุดที่มันเป็นชุด เขาเรียกว่าชุดพิเศษเนี่ยที่มัน ลด skill damage ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยมันจะช่วยลดได้มากแค่ไหนฮะเดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวผมทำให้อีกทีนึงนะครับยังไงก็ EP ที่ 6 นี้ก็ขอบคุณครับ